กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีปานแต้มสีสัน มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่า ปุยปุย ปุยปุยเป็นกระต่ายที่น่ารักที่สุดในป่า เขามีขนสีขาวนุ่มนิ่ม ราวกับปุยสำลี ดวงตาสีฟ้าใส และที่สำคัญที่สุด คือเขามีหูที่ยาวกว่ากระต่ายตัวไหนๆ ทุกๆวัน ปุยปุยชอบนั่งแหงนมองท้องฟ้า มองดูเหล่านกน้อยที่กระพือปีกบินอย่างอิสระ โธ่ ถ้าฉันมีปีกและบินได้เหมือนนกบ้างก็คงจะดีนะ ปุยปุยถอนหายใจด้วยความอิจฉา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ปุยปุยกำลังเดินเล่นอยู่แถวชายป่า เขาได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆดังมาจากพุ่มไม้หนาม ปุยปุยค่อยๆใช้หูยาวๆสอดส่ายหาต้นเสียง แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบก้อนกลมๆสีฟ้าอ่อนส่องแสงวิบวับติดอยู่ในพุ่มหนาม โอ้ย เจ็บจังเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย เสียงเล็กๆร้องออกมา นั่นคือเมฆน้อยที่พลัดหลงจากฝูง และถูกกิ่งไม้เกี่ยวไว้จนลอยขึ้นฟ้าไม่ได้ เมฆน้อยดูเศร้า แล้วเริ่มจะกลายเป็นสีเทาเพราะขาดพลังจากแสงอาทิตย์ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ปุยปุยบอกด้วยความมุ่งมั่น เขาใช้เท้าหน้าค่อยๆแกะหนามออกอย่างระมัดระวัง จนเมฆน้อยหลุดออกมาได้ แต่ทว่าเมฆน้อยยังคงอ่อนแรงเกินกว่าจะลอยกลับขึ้นไปหาครอบครัวบนยอดแขวสายรุ้งได้ ปุยปุยจึงตัดสินใจอย่างกล้าหาญ งั้นมาขี่หลังฉันนะเมฆน้อย ฉันจะเดินไปส่งเธอเอง การผจญภัยเริ่มต้น ปุยปุยพาเมฆน้อยเกาะอยู่ที่คอจนดูเหมือนเขามีปีกปุยปุยสีฟ้าอยู่บนบ่า ระหว่างทางทั้งคู่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย พวกเขาต้องกระโดดข้ามลำน้ำที่ไหลเชี่ยว และปีนป่ายโขดหินที่สูงชัน เมื่อถึงหน้าผาสูง ลมพัดแรงมากจนปุยปุยเกือบจะปลิวไปตามลม แต่แล้วปุยปุยก็ค้นพบความลับ เขาใช้หูที่ยาวและแข็งแรงของเขากางออกกว้างๆเพื่อรับลมเหมือนกับใบเรือ มันช่วยให้เขาทรงตัวได้มั่นคงและกระโดดได้ไกลขึ้น ว้าว หูของเธอนี่แหละ คือปีกที่วิเศษที่สุดเลย เมฆน้อยร้องอุทานด้วยความดีใจ ในที่สุด ปุยกุยก็พาเมฆน้อยมาถึงยอดเขาสายรุ้ง ทันทีที่แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องลงมา เมฆน้อยก็กลับมามีสีขาวสดใส และพองตัวนุ่มนิ่มอีกครั้ง ขอบคุณมากนะปุยปุย เธอคือเพื่อนที่วิเศษที่สุด เมฆน้อยลอยขึ้นไปหาครอบครัวเมฆที่มารอรับ ก่อนจากไป เมฆน้อยได้โปรยละอองเวทมนต์สีรุ้งลงมาที่หูของปุยปุย ทำให้หูของเขาส่องประกายสวยงาม ปุยปุยกลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโต เขาไม่เคยนึกอิจฉานกอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้ว่า การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น คือสิ่งที่สวยงามที่สุด และหูยาวๆ ที่เขาเคยคิดว่ามันเกะกะ กลับกลายเป็นปีกวิเศษที่พาเขาไปพบกับมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ได้นั่นเอง